ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ที่อำเภอแม่สายอีกครั้งหนึ่ง ผมนายรุสดีบาเกาะรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา ขอกล่าวในนามของคณะที่มาร่วมงานวันนี้ที่ร่วมเดินทางด้วย นอกจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแล้ว เรายังมี ผู้นำ ที่เป็นอิหมัมที่ผู้นำที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครูสอนศาสนาครูสอนตาดีกา แล้วก็มีตัวแทนจากข้าราชการตำรวจทหาร ร่วมคณะในวันนี้ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายวันนี้ พวกเรา เป็นหนี้บุญคุณคนเชียงราย เราเดินทางมาวันนี้ เราได้รับการอนุเคราะห์ได้รับการสนับสนุนจากคนเชียงราย ที่ผมคนที่จะกล่าวไม่ได้ ท่านแรกก็คือท่านมทสาม ซึ่งเป็นคนเชียงราย ท่านที่สองก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ท่านเป็นคนเชียงราย สองท่านนี้เป็นคนที่ จัด